สวัสดีครับ สบายดีบ้านและที่ดินครับ วันนี้แอดไก่พามาดูที่ดินนะครับ ที่บ้านผมเองฮะอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับถนนใหญ่นะฮะนี่ฮะทางเข้ามา ไม่ไกลนะฮะจากถนนใหญ่เส้นพังโคนขึ้นไปเขื่อนน้ำอูน
ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลพังโคนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร การเดินทางมาจากสี่แยกพังโคนเนี่ยห้ากิโลเมตรนะฮะมองซ้ายมือเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่เขื่อนน้ำอูนนะฮะเข้ามาประมาณแปดร้อยเมตร ก็จะถึงที่ดินของเรานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะครับไม่ติดภาระจำนองตามรูปโฉนดที่ปรากฏที่ดินแปลงนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่มีทางสาธารณประโยชน์ประกบอยู่ทั้งสองฝั่งของรูปโฉนดเลยนะฮะแล้วก็เป็นที่ดินที่มีหน้ากว้างห้าสิบห้าเมตรทางลึกก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรเนื้อที่รวมก็สี่ไร่เก้าสิบหกตารางวาก็เป็นที่ดินที่แปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งนะฮะที่รูปที่ดินก็สวยมากๆนะฮะลักษณะของที่ดินนะครับสภาพที่ดินก็เป็นทุ่งนานะครับที่อยู่ส่วนล่างของที่ดินนะฮะครึ่งหนึ่งนะครับประมาณสองไร่แล้วก็ส่วนบนอีกสองไร่ก็จะเป็นพื้นที่สวนนะครับที่ปล่อยเป็นพื้นที่โล่งไว้นะครับกับที่ดินที่ต้องบอกพี่ๆว่ารูปที่ดินเนี่ยสวยจริงๆนะฮะมีทางสาธารณประโยชน์ประกบอยู่เลยทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถทำอะไรได้เยอะนะฮะแบ่งซอยปลูกบ้านนะครับหรือว่าจะปลูกบ้านแล้วก็ทำเป็นสวนเกษตรสวยๆนะครับการเดินทางเนี่ยก็สะดวกสบายนะฮะเข้าตัวอำเภอเข้าไปที่บิ๊กซีเข้าไปที่สวนราชการเนี่ยก็แค่เจ็ดกิโลนะครับห่างจากเขื่อนน้ำอูนเนี่ยแค่หกกิโลนะฮะกับที่ดินที่การเดินทางสะดวกสบายแบบนี้นะครับรูปที่ดินสวยๆแบบนี้พี่ๆท่านไหนที่พิจารณาแล้วถูกใจนะครับก็กลิ้งกลางโทรเข้ามาปรึกษากับแอดไก่นะฮะหรือว่าคุยกับคุณจี๊ดได้เลยนะครับ
รายละเอียดติดตามได้ที่เพจสบายดีบ้านและที่ดินฮะแล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ สบายดี ดอท คอม นะฮะ slash แอล เอช เจอกันครับ